สวัสดีค่ะโยจากร้าน The Puffin House นะคะ วันนี้เรามีกระเป๋าสำหรับคุณผู้หญิงมาแนะนำกัน ก็จะเป็นแบรนด์ดังจากเยอรมันก็คือเจ้า Deuter นั่นเอง วันนี้นะคะเป็น deuter aircontact lite วันนี้ก็จะมีความจุ 45+10 แล้วก็ 35+10 นะคะสำหรับ 2 รุ่นนี้นะคะจะมีความคล้ายคลึงกัน ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะขอรีวิวเป็นตัว 45+10 ตัวนี้ให้ทุกคนดูกันนะคะ สำหรับเจ้า deuter aircontact lite ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง นั่นก็คือเจ้าโลโก้ของตัว Deuter นั่นเอง ตอนนี้นะคะ Deuter ได้มีการปรับโฉมของโลโก้เขาใหม่ ก็จะดูเป็นความมินิมอลมากขึ้น แล้วก็ดูที่สีของกระเป๋านะคะ ก็จะ มีความเป็นสีสันที่เพิ่มมากขึ้น อย่างวันนี้เราก็มารีวิวเป็นสีปาปริก้าเทลกันนะคะ ก็จะเป็นสีส้ม แล้วก็จะเป็นสีเทาด้านล่างนี้ สีสันสวยงามมาก เอาละค่ะ เดี๋ยวจะมาดูฟังก์ชันของเจ้ากระเป๋าตัวนี้กันนะคะ เจ้า Deuter อะค่ะ เขาจะเด่นเรื่องของ support หลังของเขาอยู่แล้ว อย่างที่เห็นก็จะเป็นฟองน้ำ หลังเป็นระบบฟองน้ำ แล้วก็สายสะพายฟองน้ำ hip belt ฟองน้ำนะคะ ก็ฟังก์ชันยังเหมือนเดิม คือการปรับ กระเป๋าได้ คือเราสามารถปรับไซส์ได้จนถึงไซส์ S จนถึงไซส์ M กันเลย แล้วแต่ขนาดสรีระ ของ คุณผู้หญิงแต่ละท่านนะคะ มาเดี๋ยวเราจะไล่มาดูฟังก์ชันด้านหน้ากันบ้าง ตรงสาย hip belt ก็จะมีช่องใส่ของให้เหมือนเดิม ก็รูดซิป ใส่ลูกอมเล็กๆ หรืออะไรที่แบบ ของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะฟังก์ชันคล้ายๆรุ่นก่อนเลย ก็จะมีเปิดบน เปิดล่าง ก็จะเปิดด้านบน แล้วก็เปิดซิปด้านล่างของกระเป๋า ด้านในของเขานะคะ ฟังก์ชันยังคงเหมือนเดิมก็คือมีช่องกั้นกระเป๋าให้เรา ซึ่งเป็นซิปรูดแบบนี้นะคะ ถ้า ไม่อยากได้ช่องกั้นน่ะ เราสามารถรูดซิปออกแล้วให้กระเป๋าอะมาเป็นช่องเดียวกันได้เลย ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นช่องใส่กระเป๋า แล้วก็จะมีตัว buckle อย่างนี้นะคะ แล้วก็ปลดออก ก็จะได้ ช่องใส่ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นอาจจะเป็นเสื้อกันลม เสื้อกันฝน หรือของที่เราอยากหยิบได้บ่อยๆ หรือหยิบง่ายๆนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ด้านหน้าจะมีตัวรัดไม้ trekking เหมือนเดิม อย่างนี้ สายนี้นะคะ ค่ะ และจุดสังเกตของกระเป๋าของคุณผู้หญิงนะคะ ตอนนี้ Deuter เขาก็จะให้มาเป็นป้ายสีเหลืองที่มีสัญลักษณ์ SL แบบนี้นะคะ ซึ่งแตกต่างจากรุ่นก่อนคือรุ่นก่อนจะเป็นดอกไม้นะคะ แล้วก็มี ป้ายคู่มือใครที่เป็นมือใหม่ ก็จะมีคู่มือการจัดตั้งแต่การจัดกระเป๋านะคะ ไปจนถึงวิธีใช้งานของกระเป๋า ก็เป็น ที่ตัว Deuter แถมมาให้ค่ะ แล้วเรามาดูในส่วนหัวของเจ้า deuter aircontact lite กันบ้างนะคะ ด้านหลังของเขาอะค่ะก็จะเป็นซิป ที่สามารถรูดแล้วก็ใส่ของเข้าไปด้านหมวกของตัว deuter ตัวนี้ค่ะ ส่วนด้านในก็ยังมีช่องซิปลับมาให้เราอีก นี่ รูดซิปใส่ของได้เช่นเดียวกัน ค่ะ และนี่ก็เป็นรีวิวของเจ้า deuter aircontact lite นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นรีวิวของเจ้า deuter aircontact lite นะคะสำหรับรุ่น 45+10 กับรุ่น 35+10 นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังหากระเป๋า backpack ราคาย่อมเยาแต่ฟังก์ชันให้มาแน่นมาก สำหรับใครนะคะที่อยากดูสินค้าจริง หรืออยากมาลองสินค้าจริง ก็สามารถติดตามเราได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ